สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูเพศของลูกเป็ดนะครับ ตอนนี้อายุก็จะ2 สัปดาห์แล้วครับ มีทั้งหมด7ตัว เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามัน มีตัวผู้กี่ตัวและตัวเมียกี่ตัวกันครับ และนี่นะครับ ลูกเป็ดทั้ง7ตัว ตัวแรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มี เดือยออกมาครับ จะเป็นตัวแม่ เป็นเพศเมียครับ ตัวเมีย1ตัว ตัวที่2ครับ นี่ครับ จะเห็นเดยออกมาครับ นี่ครับ เป็นเส้นนะครับตัวผู้ ตัวที่2เป็นตัวผู้นะครับ ตัวที่3ตัวที่3ก็ตัวผู้นะครับ นี่ครับ เดยมัน นี่ครับเดยมัน ตัวที่3เป็นตัวผู้ครับตัวผู้มี2ตัว 2ตัวแล้ว ต่อไปตัวที่4ตัวนี้ โอ้ย ตัวเมียนะครับ ตัวผู้2ตัวเมีย2แล้วนะครับตอนนี้ คงจะ ตกใจ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย3ละ ต่อไปตัวที่ โอ้ตัวที่6นะครับ โอ้ไอตัวนี้ตัวผู้ครับ นี่ครับตัวผู้ ตอนนี้มีเท่ากันแล้วนะครับ ตัวผู้3ตัวเมีย3ต่อไปตัวที่7โอ้ครบแล้วครับ ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ สมาชิกของเรามี ทั้งหมด7ตัวนะครับ สรุปนะครับ ตัวผู้มี3ตัว แล้วตัวเมียก็มี4ตัวนะครับ ตอนกินอาหารนี่วิ่งมานะ ตอนจะเล่นด้วยนี่ไม่ให้เล่นเจ้าเป็ดตัวนี้ อ้าวไปกิน ต้องแอบมันดูนะ ตัวเมียมี4ตัว ตัวผู้มี3ตัว อายุก็ตอนนี้ก็จะประมาณ2สัปดาห์กว่านะครับ นี่แหละครับคือวิธีการดูเพศของเป็ด ตัวผู้มันจะมีเดือยออกมา ส่วนตัวเมียมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ นอกจากรู ตัวผู้มันจะมีเดือยเหมือนตัว หนอนนะครับ ตอนนี้เจ้า7ตัวก็กินอาหารอย่างอร่อยนะ วันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ